สวัสดีครับผมนนท์ไปเรื่อยเปื่อยครับวันนี้เราอยู่กันที่เกาะร้างแห่งหนึ่งนะครับทางโซนเขต ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับผมเนาะวันนี้พี่นนท์จะมา ตามหาเจ้าซาวันน่ามอนิเตอร์นะครับผมเดินหารอบเลย ทั่วเกาะทั้งหมดแล้วนะครับ รู้ไหมมันอยู่ไหน อยู่นี่โอ้โห เจอแล้วครับผม ซาวันน่ามอนิเตอร์ โคตรเท่สวยน่ารักมากนะครับ จริงๆมันก็อยู่ในวงตะกวดนะตะกวดตัวแลนอะไรประมาณนี้นะครับเจ้าตัวนี้ไม่ใช่สัตว์ป่าของเมืองไทยนะครับผม เขาอยู่เมืองนอกนะครับทางแถบเขตร้อนหรือว่ากึ่งร้อนนะครับผมอาศัยอยู่ตาม เนี่ยพื้นพื้นพื้นที่ประมาณคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าแดดจ้าอยู่กลางทะเลทรายเลยนะเขาก็อยู่ตามอาศัยตามโพรงไม้ตามรูนะครับหรือบางครั้งก็มีการพบเจอนะครับอยู่บนตามกิ่งไม้บ้างพุ่มไม้บ้างเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าเขามีขามีเล็บเนี่ยก็จะมีปีนบ้างเป็นปกตินะฮะเดี๋ยวให้ดูเดินนะครับผมนี่ เป็นไงโอ้โห เดินสำรวจนะครับตัวนี้ก็จะไม่ค่อยไวนะแต่ก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าจะไวมากน้อยแค่ไหนแต่เนี้ยของพี่นนท์ได้มาจากจตุจักรนะครับผมแน่เเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเลยจน ไม่รู้ว่ามันนิ่งเอง หรือว่าธรรมชาติมันเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกเพาะหรือลูกป่าแต่ที่แน่ๆมันเชื่องนะครับแต่การเชื่องนู่นเชื่องนี่เขาก็ยังมีสัญชาตญาณนะของสัตว์ป่า คือถ้าเราพรวดพลาดไปอะไรประมาณนี้ มันก็จะ อาจจะระแวงแล้วก็อาจจะทำร้ายเราได้นะครับนี่โดนต้นนกยูง ไม่ใช่นกยูง อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ หญ้าเจ้าชู้เหรอ เนี่ยเกาะเขาไปทั่วนะเนี่ย เต็มไปหมดมาเดี๋ยวเรา ลองหาที่เดินไปคุยกันไปดีกว่านะครับเนี่ยแถวนี้มันร้อนเอาจริงๆก็ไม่รู้จะหลบต้นไหนด้วยเนี่ยนะเออเดี๋ยวมาดูพี่นนท์เจอนะครับฟอสซิล ฟอสซิลต้นไม้กลายเป็นหินนะครับผมใครเคยเห็นมั่งมาดูอันนี้คือของแท้จากธรรมชาตินะครับผมมันเป็นเป็นรูปไม้เห็นไหมถ้าดูดีๆนะสังเกตดีๆเนี่ย จะเป็นรูปไม้เนี่ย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 ถ้ามองเนี่ย ด้านบนเนี่ยมันคือไม้นะครับแต่จริงๆเนี่ยตัวนี้มันเป็นหินนะครับ มันเป็นหินแล้วแต่คือยังไม่ได้แข็งอะไรมากมาย เป็นไง ภายใน ฟังเสียง เนี่ยคือหินนะครับ เนี่ยจริงๆพี่น้องก็ไม่อยากรื้อหรอก ปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้ไปนะ แต่การที่ว่าไม้กลายเป็นหินได้มันใช้ระยะเวลานานมากเลยนะครับเมื่อก่อนแถวนี้น่าจะเป็นป่าที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์แล้วไม้ใหญ่ก็ล้มเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับ มหัศจรรย์ธรรมชาติ เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องโซน่าดีกว่านะครับ อากาศร้อนจริงๆน้ำก็ไม่มีจะกิน ลมก็ไม่มี โอ้ย แล้วก็ต้อง ถือเจ้าตัวนี้นะไปด้วย ปากแห้งหมดแล้ว ถ้ามี ภาชนะหรือสถานไออุปกรณ์ที่จะใส่ไอตัวนี้ ถ้ามันมีด้วยก็ดีสิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไม นึกอะไรแล้วมันมาตามที่เราอยากจะได้เลยเนี่ย โอ้ กล่องใส่สัตว์ เฮ้ยหรือว่า จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็น อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่ก่อน โห ครับขอขอบคุณมากนะครับ เราได้แล้ว โอ้ยกระติกไม่ใช่กระติกเขาจะเรียกว่าอะไรที่ใส่สัตว์ สบายแล้วไม่ต้องหิ้วแล้ว แต่ตอนเนี้ย หิวน้ำมากเลย สะพายได้ไหมได้สิโอ้โหโคตรเท่ เอาละ ตอนนี้ขออย่างเดียว อยากได้ที่ที่มันชุ่มฉ่ำ แล้วก็อยากจะได้มีน้ำดื่มครับผม ถ้าสถานที่นี้ศักดิ์สิทธิ์จริง ขอให้ข้าพเจ้าไปอยู่ตรงนั้นด้วยเถิด เฮ้ย เฮ้ย เอ้ามาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย โอ้ย รอตายแล้ว โอ้ย เฮ้ย ชื่นใจ รอตายรอตายสักที โอ้ยเราจะสวนาเลยล่ะ มันจะหิวน้ำเหมือนเราไหม อ่ะเดี๋ยวมาลูกเร็ว กินน้ำกัน อย่างนี้จะกินไหมเนี่ย แลบลิ้นอ้าว แลบลิ้น ไม่หิวอ่ะ อ้าวเฮ้ย ไม่กินน้ำเฉยเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อย <coughs> เดินไปหาที่เหมาะๆนั่งคุยกันดีกว่า เก็บ สบายแล้วโหสวย ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเราจะกลับบ้านยังไงครับผม มันจะมีสัตว์ร้ายอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม เข้าเรื่องนะครับ ซาวาน่า เข้ามาอยู่ในเมืองไทยนี่หลายสิบปีแล้วนะครับคือเป็นการนำเข้าซึ่งพี่นนท์ไม่รู้นะครับว่าเมืองไทยสามารถเพาะได้หรือยังถ้าใครมีข้อมูลเรื่องการเพาะนะครับว่าเฮ้ย ท่านนู้นท่านนี้พี่คนนู้นพี่คนนี้สามารถเพาะซาวาน่าได้นะครับก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับผมเผื่อว่ามีโอกาสนะครับจะได้ไปถ่ายทำที่ฟาร์มพี่เขานะครับสำหรับใครที่กลัวสัตว์ประเภทนี้รับชมอยู่ที่บ้านนะครับไม่เป็นไรลองเปิดใจและศึกษาดูชอบไม่ชอบนั่นอีกเรื่องนึงนะครับและอันนี้คือความรู้นะครับผมซาวันน่ามอนิเตอร์นะครับ จริงๆอ่ะพี่นนท์ก็ดูแล้วมันก็คล้ายๆแนวตะกรวดบ้านเราตัวแลนบ้านเรานะครับอยู่ในเขตร้อนก็จริงนะแต่เขาก็ยังจะต้องการความชื้นเหมือนกันนะครับผมความชื้นในที่นี้ก็คือแบบ จากที่เลี้ยงมาครับพี่นนท์เลี้ยงมาหลายปีไม่ใช่เจ้าตัวนี้นะเลี้ยงซาวาน่ามาล่าสุดเมื่อสักประมาณเก้าปีที่แล้วตอนนั้นเลี้ยงอยู่ประมาณยี่สิบตัวนะครับเลี้ยงเยอะมากก็จะมีการจับอาบน้องอาบน้ำอะไรประมาณนี้และคือถ้าเราจัดตู้แบบว่าเป็นสถานที่ใหญ่ๆนะครับเคยสังเกตเห็นเหมือนกันว่า มีบางโมเมนต์นะครับที่เจ้าบักเขียบนะครับหรือว่าเจ้าซาวาน่าทั่วๆไปเนี่ยอยู่ทางร้อนแห้งๆด้วยและอยู่ๆก็เดินนะครับมาอยู่ทางชื้นๆด้วย ซึ่งบางครั้งเนี่ยใส่เป็นถ้วยเป็นถ้วยเป็นกระบะน้ำอะไรประมาณนี้นะครับลงไปแช่น้ำเลยนะ ไม่ใช่ว่าอยู่แห้งอย่างเดียวนะครับต้องมีน้ำให้เขาด้วยเพราะว่ามันมีการลอกคราบนะครับเนี่ย มีการลอกคราบเหมือนกิ้งก่านะครับเหมือนกิ้งก่าทั่วๆไปโซน่าคอ จะยาวนะครับถ้าเตกูคอจะสั้นกว่านี้นะ เตกูคอจะสั้นกว่านี้และดูหางนะครับขาไม่มีพังผืดนะ ก็คือสามารถว่ายน้ำได้ไหมว่ายได้จมน้ำได้แต่ก็ว่ายน้ำไม่เก่งนะครับและที่สำคัญเลยรู้สึกว่าขาเนี่ยมีทรงพลังมาก พี่นนท์คิดว่ามันสามารถที่จะขึ้นต้นไม้ได้เลยนะ อ่าแล้วก็หางสั้นป้อมอะไรประมาณนี้เคยเห็นเหมือนกันนะครับเจ้าตัวนี้ของพี่นนท์เนี่ยดำน้ำนอนอ่ะนอนหลับในในถ้วยน้ำอ่ะเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยก็ยังเฮ้ยตอนแรกเฮ้ยตายหรือเปล่าวะนอนแบบหัวจมเลยนะครับก็แสดงว่าเฮ้ยเขาสามารถดำน้ำได้และเขาต้องการน้ำเหมือนกันนะครับผมเรื่องอาหารการกินนะครับซาวาน่าเป็นสัตว์ที่กินเนื้อนะครับ กินเนื้อเรื่องเอ่อการกินพืชพี่นนท์ไม่แน่ใจนะว่าจะกินพืชกินผลไม้เหมือนเตกูได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวนี้เอาจริงๆอ่ะอยู่ที่บ้านก็ให้กินพวกนกกระทา นกกระทาสดนะครับนกกระทาสดอาหารบัฟอาหารบัฟคือของสดนกกระทาสดโครงไก่สับบด แมลงจิ้งหรีดหนอนนกนะครับเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลังชนิดเล็กๆนะครับผม เนื้อไก่หั่นได้เนื้อปลาก็กินได้นะครับกินได้หลากหลายคือความเปรียวอ่ะ ก็อย่างที่บอกครับไม่รู้ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันมันนิ่งเองหรือเปล่าหรือว่าตามธรรมชาติมันจะเปรียวนะแต่พี่พี่นนท์คิดว่าถ้าตามธรรมชาติเนี่ยมันน่าจะเปรียวกว่านี้นะครับ เรื่องการดูแลนะครับตู้ที่สามารถที่จะเลี้ยงซาวาน่าเนี่ย ก็จัดเป็นระบบแห้งด้วยชื้นด้วยนะครับถ้าอยู่ในระบบปิด ต้องมีนะครับคือไฟ ยู วี เอ และ ยู วี บี ก็คือแสงแดดนี้แหละนะครับ ถ้าบ้านใครสะดวกนะครับแบบว่าเอ้ยไม่สะดวกไฟแต่สะดวกที่แบบว่าจัดกรงใหญ่ๆแล้วอยู่กลางแดดก็ดีเหมือนกันแต่ต้องมีร่มให้เขานะครับครึ่งหนึ่งเลยนะครึ่งหนึ่งมีร่ม ร่มบังแล้วก็จะมีแบบตอไม้มีโพรงมีรูให้เขาหลบเพราะว่าเจ้าพวกนี้ไม่ค่อยปรากฏตัวที่แบบเฮ้ยโล่งๆแจ้งๆพื้นเรียบๆอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผมเขาจะมุดเนี่ยถ้าปล่อยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเขาก็จะเดินนะครับเขาจะเดินหาที่มุดเนี่ย ไปนู่นไปเนี่ยเห็นไหมมุด เนี่ยมุดแหละ นะ เรื่องขนาดนะครับเขาสามารถโตได้ถึงหนึ่งฟุตหรือว่ามากกว่าหนึ่งฟุตนะครับใครติดตามคลิปที่พี่นนท์เดินไปกับพี่ก้อยนะครับคลิปแรกๆเนี่ยก็คือจะมีแบบเจ้าเจ้าทองม้วนเออตัวเบ้อเร่อเลยคือยิ่งโตอ่ะจะยิ่งแบบว่าขี้เกียจอ่ะหลับบางครั้งจับได้หลับคอห้อยเลยนะครับผมแล้วก็อ้วนเหมือนว่ากินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอ่ะตัวใหญ่อ้วนและคือมันยิ่งโตมันยิ่งนิ่งตอนเล็กๆเนี่ยก็อาจจะมีเปรียวบ้างวิ่งไปนู่นไปนี่บ้างนะครับซาวน่ามอนิเตอร์ไม่ใช่สัตว์ไทยนะครับสามารถเลี้ยงได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมตามธรรมชาติตามที่แถวๆอเมริกาแถวเมืองนอกนะครับเขา มีอุตสาหกรรมผลิตหนังนะครับ โดนล่าคือเอาหนังไปทำกระเป๋าไปทำนู่นนี่นั่นแล้วก็เนื้อด้วยนะครับคือเมืองไทยเราเลี้ยงเป็นสัตว์ exotic นะก็คือเหมือนตะกรวดเขาอะ ตะกรวดบ้านเขาอะเรามาอยู่บ้านเราเราก็แปลกปะแล้วก็ตะกรวดบ้านเราอะไปอยู่บ้านเขามันก็แปลกเหมือนกันนะครับเราก็เลี้ยงดูเขาเหมือนสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งเราเลี้ยงเพื่อที่แบบว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นสมาชิกในครอบครัวนะครับเนี่ยคือสัตว์แปลกสัตว์ exotic นะครับผมส่วนเรื่องการกินนะครับสัตว์พวกนี้ก็เอาจริงๆนะมันไม่จำเป็นที่จะต้องกินอาหารทุกวันนะครับอาจจะประมาณสามวันครั้งสองวันครั้งเล็กๆอาจจะกินบ่อยนะเพราะว่าเล็กๆตัวเล็กกินก็กินได้น้อยสองวันครั้งสามวันครั้งนะครับผมถ้าช่วงยิ่งอากาศร้อนเนี่ยเขาจะหิวไวเหมือนระบบการเผาผลาญระบบย่อยเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับผมถ้าให้กินทุกวันก็ไม่ดีเดี๋ยวย่อยไม่ทันนะครับตอนโตๆเนี่ยบางครั้งอาทิตย์ละครั้งนะ อาทิตย์ละครั้งเต็มที่ก็อาทิตย์ละสองครั้งให้กินก็จะมีแบบว่าพวกลูกไก่แช่แข็งลูกเจี๊ยบหนูเหนอหนูแดงหนูขนรับประทานและกินได้หมดเลยนะก็จริงๆเลี้ยงง่าย มันไม่จำเป็นที่จะต้องกินของเป็นนะครับปลาก็กินได้ก็เราอาจจะต้องมีวิตามินเสริมถ้าอยู่ในสถานที่เลี้ยงนะครับพวกแคลเซียมวิตามินเสริมต่างๆนานาเพื่อให้เขาสมบูรณ์ตากแดด แดดพอแสงพอความชื้นพอเขาจะอยู่ไปกับเราได้นานเป็นสิบสิบปีเลยนะครับผมเรื่องการผสมพันธุ์นะเจ้าซาวันน่ามอนิเตอร์เนี่ยสามารถผสมพันธุ์และวางไข่ได้ได้มากถึงสี่สิบใบเลยนะ โอ้ซึ่งเจ้าตัวนี้พี่นนท์ก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะแล้วก็อยากจะหาคู่เหมือนกันยังไม่ได้เช็คเพศนะครับว่าตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียพี่นนท์คิดว่าการเช็คเพศก็คล้ายๆกันแหละ เนี่ยพอยกอย่างเงี้ยก็จะมีคล้ายๆเบียด ไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้คือเป็นความคิดว่านะครับสัตว์เลื้อยคลานก็จะดูใกล้เคียงกันเนี่ยตรงตัวนี้ถ้าตัวนี้ตัวปูดปูดปูดก็น่าจะเป็นตัวผู้นะ ถ้าเราใช้ก้านโผบนะเป็นเหล็กโผบแทงเข้ามาถ้ามันลึกๆเนี่ยก็คือตัวผู้ คาดว่านะครับแต่ถ้าจะให้ดีพาน้องไปเอ็กซเรย์แล้วไปให้คุณหมอเช็คก็น่าจะ ชัวร์กว่านะครับผม อ่ะต่อมา ลงน้ำไหมอ่าเดี๋ยวเราดูนะครับจะลองให้เจ้าบักเขียบของพี่นนท์เนี่ยลองค่อยๆลงน้ำแล้วก็ลองว่ายน้ำดูนะครับว่าเออเขาจะว่ายน้ำได้หรือเปล่านะครับมามาดูกันตรงนี้เป็นน้ำตกธรรมชาติที่ น่าจะ เพิ่งค้นพบโดยพี่นนท์นี่แหละ ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไรนะครับสวยมาก บักเขียบชื่อบักเขียบก็ต้องเป็นตัวผู้ปะใช่ไหมบักต้องตัวผู้ ว่ายน้ำว่ายน้ำโอ้ยน้ำเย็นนะครับ เฮ้ยโอ้ย โว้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  ไวไว้เฮ้ย ไวไว้เฮ้ย อ่ะ นี่นะครับ อ่าว่ายน้ำได้นะครับ รู้สึกว่าเดี๋ยวพี่นนท์คงจะต้องลงด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะคว้ากันไม่ทันนะครับผมแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ไวเกินเราหรอกใช่ไหม ลงดีไหมลงดีไหมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวจะกระโดดลงเลยครับผม โอ้หลังยอกเออ เอาละ เอาวะลงก็ลง แนวอเมริกาลงแม่งเท้าเท้านี่แหละ โอ้ยเย็นน่ะสบายอ๋อ ไปว่ายน้ำด้วยกันฟึบ นี่เป็นไงฮะ ดำน้ำนี่เห็นไหมเขาชอบดำน้ำนะไม่ได้ว่ายลอยคอเหมือนตะกรวดนะพอลงไปนี่ดำเลยนะครับผม ดำเหมือนพี่นนท์เนี่ยพี่นนท์ก็ดำ ว่ายน้ำกันโอ้ โห เป็นไงหัวแหลม เนี่ยทำไมไม่ไปขึ้นฝั่งอ่ะ เออแปลกอ่ะทำไมไม่ขึ้นฝั่งอ่ะ อ่า ว่ายนิดนึงนะครับเดี๋ยวน้ำค่อนข้างที่จะเย็นจริงๆไม่ไม่ไม่ค่อยเหมาะกับสัตว์พวกนี้หรอกพอเวลาน้ำเย็นเสร็จปั๊บเนี่ย เดี๋ยวก็จะเอาเขาไปพึ่งแดดตากแดดนะครับ สัตว์พวกนี้พอเวลาช่วงเจออะไรที่มันเย็นๆอ่ะมันจะแบบว่าไม่ค่อย active เท่าไหร่แต่เพราะพอเวลาเหมือนอุ่นๆเสร็จอ่ะพอเวลาตัวเขา warm อะไรประมาณนี้นะก็เหมือนจะแบบว่าเฮ้ยจะ alert อยากจะเดินอยากจะหาอะไรกินอะไรประมาณนี้นะครับ เฮ้ย น้ำเย็นแต่ก็ไม่ได้เย็นมากนะรู้สึกว่าเฮ้ย น่าเล่นนะสำหรับใครที่อยากจะซื้อซาวันน่ามอนิเตอร์นะครับ แนะนำก็คือตามเพจสัตว์เลี้ยง สัตว์แปลกทั่วๆไปนะครับแล้วก็สวนจตุจักร ราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับถ้าเป็นประมาณไซส์นี้ก็ สองพันห้าร้อย สามพัน นะครับ แล้วแต่ร้านแล้วแต่ล็อตที่เอาเข้ามาเพราะว่าส่วนมากพวกนี้จะจะเป็นสัตว์นำเข้านะครับ เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้แมงปอเอ้ยไม่ใช่แมงปอผีเสื้อ เออผีเสื้อเขียบไปไงครับอ่ะตากแดดพร้อมกัน สำหรับเรื่องการเลี้ยงนะครับการเลี้ยงหลายๆท่านก็น่าจะอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันสามารถเลี้ยงตัวเดียวได้หรือเปล่า หรือว่าต้องเลี้ยงเป็นคู่หรือว่าจะเลี้ยงหลายๆตัวไม่ได้เอาจริงกับสัตว์พวกนี้นะไม่ได้สัตว์ที่เป็นหากินอยู่กับการเป็นฝูงนะครับแต่สามารถเลี้ยงตัวเดียวได้โดดเดี่ยวได้เลี้ยงตัวเดียวได้แล้วก็สามารถเลี้ยงหลายๆตัวก็ได้สำหรับช่วงเล็กๆนะถ้าเวลาตอนโตไปอ่ะพี่นนท์คิดว่าถ้าแบบฤดูผสมพันธุ์น่าจะมีการทะเลาะวิวาทกันบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับผมของสัตว์ทั่วๆไปซึ่งถ้าเลี้ยงก็หมั่นสังเกตแล้วกันเพราะว่าเคยเห็นเวลาเขาขายก็อยู่ในตู้นานๆอะไรประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรนะ เออไม่เป็นไรก็ไม่ได้มีการกัดกันทะเลาะกันนะครับซาวาน่าเป็น สัตว์ที่นิสัยดีนะครับเมืองไทยมีหลายท่านแล้วนะครับที่แบบว่าเลี้ยงแบบตัวบักเอฟเลยนะครับแบบแบบพุงอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวยาวๆใหญ่ๆแล้วก็สามารถคล้องโซ่หรือว่าคล้องเชือกเดินเล่นตามสวนสาธารณะได้เลยมันก็เป็น exotic ที่แบบแปลกแล้วก็เท่ดีนะครับเนี่ยซาวันน่ามอนิเตอร์และราคาไม่แพงด้วยคือเนี่ยสองพันกว่าบาทถ้าเทียบกับพวกเตกูนะเตกูขนาดนี้ก็อ่ะ เก้าพัน เก้าพัน แปดพัน บาทนะครับซึ่งเอาจริงอ่ะมันก็คนละแบบคนละสไตล์แล้วแต่ชอบนะพี่นนท์ชอบแหละชอบทุกอย่างเลยเตกูก็เท่ซาวาน่าก็เท่อันเนี้ยเหมาะกับเป็นสัตว์ที่เริ่มเลี้ยงนะครับเอ่อถ้าให้คะแนนความง่ายหรือว่ายากในการเลี้ยงสมมุตินะ ระดับห้าคือยาก ระดับหนึ่งคือง่าย พี่นนท์ให้ซาวันน่ามอนิเตอร์อยู่ที่ระดับสอง เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายมากคือขอให้เขามีความอบอุ่น อาหารโอเคสะอาดน้ำสะอาดอาหารสะอาดเนี่ยค่อนข้างที่จะ อยู่กับเราไปได้นานเลยเลี้ยงง่ายลืมๆอ่ะ เนาะเจ๋งอันนี้ แนะนำแนะนำคือราคาถูกเหมาะสำหรับเป็น สัตว์ชนิดที่เริ่มเลี้ยงนะครับในตระกูลนี้นะครับผม หนาว เย็น ไปขอยัง ขอแล้วเหรอเขินเลย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเอาเจ้า ซาวันน่ามอนิเตอร์ มาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับได้รู้จักกันอยากเลี้ยงหรือจะไม่เลี้ยงอันนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับที่ตัดสินใจดูนะครับอันนี้บอกเลยว่าแนะนำถ้าอยากจะเลี้ยงนะเลี้ยงง่ายราคาถูกไม่แพงนะสำหรับคลิปหน้าเราจะทำเกี่ยวกับสัตว์ชนิดใดคอมเมนต์มานะครับอยากให้ทำชนิดใดถ้าเรายังไม่มีเราจะหามาถ้าเราหาไม่ได้ ก็จะหาให้ได้เนี่ยประมาณนี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวพาเจ้าบักเขียบกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวเนี่ยไปอาบแดดตอนนี้แดดกำลังอุ่นเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปอาบแดดที่บ้านเราดีกว่านะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย